สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์หญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูแคปนะคะ แคปคันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ เอส ดี เอ นะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมดสามสีนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีเทาโอเพกแล้วก็สีขาวนะคะ เเรามาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะคะว่าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนไฟหน้านี่จะเป็นไฟหน้าธรรมดานะคะ กระจังหน้าเราจะได้สองสีนะคะ เป็นสีดำแล้วก็ตัดออกเทานะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ไฟตัดหมอกไม่มีนะคะ แต่ว่า ท่านผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะคะตรงนี้นะคะ เรามาดูว่ารถคันนี้ลูกค้าได้ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูล้อหน้านิดนึง นะคะ ล้อหน้าจะเป็นแม็กเวลนะคะ สีดำนะคะ เป็น บี วัน นะคะ ส่วนยางนะคะ จะใช้อยู่ที่ สอง สาม ห้า ห้า สิบ อาร์ สิบแปด นะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกแล้วก็จัดมาเองนะคะ แต่ว่าตัวแม็กล้อหน้าเนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะเลือกลายล้อแม็กเองได้นะคะ อีกทีหนึ่งนะ ส่วนในเรื่องของการโหลดนะคะ ด้านหน้าจะโหลดที่นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนด้านหลังจะโหลดที่ สอง นิ้วนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าที่เอาไปใช้งานบรรทุกไม่หนักค่ะ บรรทุกแค่ สาม ตันนะคะ เรามาดูล้อหลังกันนิดนึงนะคะ ล้อหลังเป็นแม็กบรรทุกเหมือนกันนะคะ สีดำแม็กเวลเหมือนกันที่ให้เข้ากับล้อหน้าจะได้ดูหล่อมากขึ้นนะคะ ยางจะใช้ เอ็กซ์ ซี ดี นะคะ เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะ เป็นอของยี่ห้อมิชลินนะคะ ตัวนี้ ส่วนคอกเนี่ยลูกค้าเลือกจะเป็นเมตรสามห้านะคะ เพราะว่าบรรทุกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนเพลาลอยคันนี้ เพลาลอยเป็นเพลาลอยเดิมนะคะ เพลาลอยไม่ได้เปลี่ยน แต่ตอนนี้ลมแรงมากเลย รู้สึกว่าเซลล์จะหัวยุ่งแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ มาดูด้านล่างนิดนึงนะคะ ช่วงล่างนิดนึง ช่วงล่างนะคะ ลูกค้าเลือกเป็น แหนบ สิบหก มิลนะคะ ตัวนี้แม็ก แหนบ สิบหก มิลข้างละ ห้า แผ่นนะคะ มีโช้คที่รองรับน้ำหนักนะคะ เพลาลอยไม่ได้เปลี่ยนใช้เพลาลอยเดิมนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้ สาม ตันนี่คือใช้เพลาลอยเดิมได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือคอกนี่ก็ท่านผู้ชมก็สามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะเอาความสูงของคอกเท่าไหร่นะคะ จะเป็นเมตรสี่ห้าเมตรยี่สิบเมตรสิบได้เลยนะคะ มาดูรอบๆตัวรถนิดนึง เดี๋ยวพามาชมด้านในนิดนึงนะคะว่าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ นะคะ ข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็น หก เกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ส่วนเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ท่านผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มเติมที่จะให้ทางเซลล์หญิงเนี่ยเอ่อเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะคะ ตัวนี้มีหน้าจอมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ เล่นเอ่อเครื่องเสียงนี้จะเล่นได้ ยู เอส บี มีวิทยุ มีบลูทูธ มีกล้องมองหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ส่วนเรือนไมล์หน้าปัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กุญแจเราได้เป็นกุญแจธรรมดานะคะ ท่านผู้ชมอยากเพิ่มเติมที่จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเซลล์หญิงจะมาแนะนำเรื่องของโปรนิดนึงนะคะ ว่าคันนี้ดาวอยู่ที่เท่าไหร่ ท่านผู้ชมก็เอาไปเลยออกรถไปเลยค่ะ คันนี้เลย หกหมื่นห้าพัน นะคะ หกหมื่นห้าพัน สเปคนี้นะคะ สเปคนี้เลยก็คือคอกเมตรสามห้านะคะ แล้วก็แหนบ สิบหก มิล เพลาลอยเป็นเพลาลอยเดิมไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็เป็นแม็กล้อหน้า แล้วก็ล้อหลังเป็นล้อบรรทุกนะคะ หกหมื่นห้าพัน นะคะ ฟรีประกันชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ทางศูนย์อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่อง จะจดทะเบียนคอกกระแหนบลงเล่มให้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนลูกค้านะคะที่มีรถอีซูซุคันเก่าใช้นะคะ จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก ห้าพัน บาท แล้วก็จะมีของแถมอีกมากมายนะคะ แต่คันนี้ติดฟิล์มนะคะ แต่ว่าพอดีติดฟิล์มไม่ทันนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีเขียว สีเขียวใสนะคะ พอดีว่ารถเพิ่งเสร็จ รถเพิ่งเสร็จจะไม่ได้ติดฟิล์มนะคะ ส่วนกระบะไลเนอร์เราก็แถมนะคะ น้ำมันนี่เราแถมเป็นถังนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็คือทักเข้ามาหาเซลล์หญิงก่อน เดี๋ยวเซลล์หญิงจะดูให้ทีนึงนะคะ ว่าเอกสารต้องใช้อะไรบ้าง ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงเข้ามาปรึกษากันก่อน เซลล์หญิงฝาก เพจนิดนึงนะคะ เซลล์หญิงอีซูซุคิงยนต์ปากช่อง YouTube ก็เซลล์หญิงอีซูซุปากช่อง เบอร์โทรจะเป็น ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สามารถแอดตามเบอร์โทรไลน์ขึ้นเลย ค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ